สามสิบ ความลับที่คนรวยไม่อยากให้คุณรู้ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ทำงานหนักอย่างเดียวไม่ได้ทำให้รวย เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนรวยถึงบอกให้คุณทำงานหนักเข้าไว้ เพราะพวกเขารู้ว่าการทำงานหนักนั้นทำให้คุณเหนื่อย แต่ไม่ได้ทำให้คุณรวย พวกเขาไม่ได้ใช้แรงงานของตัวเองในการสร้างความมั่งคั่ง แต่ใช้แรงของคนอื่น ทั้งเวลา เงินทุน และก็ความสามารถของคนรอบตัว ในขณะที่คุณทุ่มเทให้กับการทำ โอ ที พวกเขาก็กำลังใช้เวลาเดียวกันในการสร้างอาณาจักร ข้อสอง พวกเขาอยากจะให้คุณคิดว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย คุณเคยได้ยินไหมคะว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ หรือคนรวยมันโลภ ความเชื่อนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณรู้สึกผิด เวลาที่อยากมีเงิน แต่จริงๆแล้วเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ทรงพลัง คนรวยรู้ดีว่าเงินสามารถสร้างโอกาส ช่วยเหลือคนอื่น และก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหาศาล สิ่งที่พวกเขากลัวก็คือการที่คุณกล้าหาเงินโดยที่ไม่รู้สึกผิด ข้อสาม การเก็บเงินไม่ได้ทำให้คุณรวย เก็บเงินไว้ในธนาคารสิ คำพูดนี้อาจจะฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่คนรวยไม่ได้รวยจากการเก็บเงิน พวกเขาเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจ อสังหา หุ้น หรือว่าหาโอกาสที่สร้างผลตอบแทนแบบทวีคูณ แต่คุณกลับถูกสอนให้ลงทุนในสิ่งที่ความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนน้อย แล้วก็สงสัยว่าทำไมเงินถึงไม่งอกเงย ข้อสี่ ระบบการศึกษาออกแบบมาให้คุณเป็นลูกจ้าง ระบบการศึกษาสอนให้คุณเป็นพนักงานที่ดี ไม่ใช่ผู้ประกอบการหรือว่าคนที่คิดนอกกรอบ คุณถูกสอนให้ทำงานเพื่อเงิน ในขณะที่คนรวยสอนลูกหลานให้ใช้เงินทำงาน พวกเขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทำงานหนักที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่ฉลาดที่สุดในเรื่องการเงิน ข้อห้า กฎหมายภาษีถูกเขียนขึ้นเพื่อคนรวย คนรวยไม่ได้จ่ายภาษีในอัตราที่สูงที่สุดอย่างที่คุณคิด เพราะพวกเขาไม่ได้หาเงินจากเงินเดือน แต่สร้างรายได้จากทรัพย์สินอย่างเช่น หุ้นหรืออสังหา ซึ่งถูกเก็บภาษีในอัตราที่ต่ำกว่า คุณถูกสอนให้ทำงานหนักและก็เสียภาษี ในขณะที่พวกเขาศึกษาช่องโหว่และก็ข้อได้เปรียบในกฎหมาย ข้อหก หนี้คืออาวุธที่ทรงพลัง คุณถูกสอนให้กลัวหนี้สิน แต่คนรวยรู้วิธีในการใช้หนี้ให้เป็นประโยชน์ พวกเขากู้เงินมาซื้อทรัพย์สินที่สร้างรายได้ แล้วก็ใช้รายได้เหล่านั้นจ่ายคืนหนี้อีกที ต่างจากบางคนที่กู้เงินมาเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยที่เสื่อมค่าลงทุกวัน ข้อเจ็ด ความฟุ้งเฟ้อคือกำไรของพวกเขา ทุกครั้งที่บางคนซื้อของหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ใหม่ กินกาแฟราคาแพงๆ คือคุณกำลังช่วยคนรวยให้รวยมากยิ่งขึ้น พวกเขาลงทุนในธุรกิจและสินค้าที่คุณเสพติด ในขณะที่ตัวเองใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่สร้างมูลค่า ข้อ แปด การมี connection สำคัญกว่าความสามารถ คนรวยรู้ว่า connection คือประตูสู่ทุกโอกาส พวกเขาสร้างเครือข่ายที่เอื้อให้พวกเขาเติบโต และปิดโอกาสไม่ให้คนภายนอกเข้าถึงได้ คุณอาจจะมีความสามารถล้นเหลือ แต่ถ้าคุณไม่มี connection คุณก็เหมือนคนที่ถือกุญแจผิดดอก ข้อ เก้า เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ แต่ใช้เวลาไปกับการวางกลยุทธ์เพื่อพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ พวกเขาจ้างคนอื่นทำงานเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่ตัวเองจะได้โฟกัสกับสิ่งที่สร้างมูลค่ามหาศาล ข้อ สิบ ตลาดหุ้นถูกออกแบบมาเพื่อพวกเขา พวกเขามีข้อมูลวงใน มีเครื่องมือที่ทันสมัย และก็มีทุนทรัพย์ในการเล่นเกมใหญ่ ในขณะที่คุณแค่หวังว่าหุ้นของคุณจะโต แต่พวกเขาสามารถปรับตลาดให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ ข้อ สิบเอ็ด ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ในขณะที่คุณถูกสอนให้หลีกเลี่ยงความล้มเหลว คนรวยกลับพุ่งชนความล้มเหลวและก็เรียนรู้จากมัน พวกเขารู้ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จมักจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและก็บทเรียนจากความผิดพลาด ข้อ สิบสอง พวกเขาเติบโตบนความไม่รู้ของคุณ คนรวยไม่อยากให้คุณรู้เรื่องเงิน เรื่องการลงทุนหรือว่าเรื่องการทำธุรกิจ เพราะว่ายิ่งคุณไม่รู้ พวกเขาก็จะยิ่งใช้แรงงานและก็พฤติกรรมในการบริโภคของคุณเป็นตัวช่วยในการสร้างความมั่งคั่ง ข้อ สิบสาม พวกเขารู้ว่าเงินไม่ได้มีค่าที่สุด แต่อิทธิพลคือสิ่งที่สำคัญ คนรวยไม่ได้ไล่ล่าตามแค่ตัวเงิน แต่พวกเขาสร้างอิทธิพลที่ทำให้เงินวิ่งเข้าหา อิทธิพลนี้มาจากแบรนด์ ชื่อเสียง และก็ความเชื่อมั่นที่คนอื่นมีต่อพวกเขา เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนแค่พูดอะไรออกมาก็ขายได้ทุกอย่าง นั่นเพราะพวกเขามีอิทธิพลในระดับที่คนเชื่อใจ และนี่ก็คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้โดยตรง ลองคิดดูสิคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคนติดตามนับล้าน หรือว่าทุกคนอยากจะร่วมงานกับคุณ คุณแทบไม่ต้องพยายามหาเงินเลย เพราะอิทธิพลจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกอย่างมาให้คุณเอง ข้อ สิบสี่ พวกเขาเลือกลงทุนในความรู้ก่อนที่จะลงทุนในทรัพย์สิน ก่อนที่คนรวยจะตัดสินใจลงทุนในธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์ใดๆ พวกเขาจะทุ่มเงินและก็ศึกษาความรู้ในด้านนั้น จนเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คุณอาจจะคิดว่าพวกเขาแค่โชคดี แต่ความจริงแล้วนะคะ ก็คือว่าพวกเขาเตรียมตัวมาอย่างดี ความรู้คือพลังที่ทำให้พวกเขามองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ แล้วก็ลงเรียนหลักสูตรที่ช่วยพัฒนาตัวเอง ในขณะที่คนทั่วไปใช้เวลากับการดูซีรีส์ หรือว่าเลื่อนโซเชียลแบบไร้จุดหมาย ข้อ สิบห้า คนรวยสร้างระบบที่ทำเงินให้พวกเขาตลอดเวลา แทนที่จะเอาตัวเองไปผูกกับเวลา คนรวยสร้างระบบที่ทำเงินงอกเงยโดยที่ไม่ต้องลงแรงทุกวัน อย่างเช่นระบบธุรกิจที่ไม่ต้องดูแลทุกชั่วโมง แพลตฟอร์มออนไลน์ที่สร้างรายได้ให้แบบ Passive Income หรือแม้แต่ทีมงานที่ช่วยขับเคลื่อนทุกอย่างแทนตัวเอง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังคงแลกเวลา แปด ชั่วโมงกับเงินเดือน คนรวยกลับนั่งพักผ่อน แต่ระบบของพวกเขายังคงทำเงินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อ สิบหก พวกเขาให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและก็จิตใจ คุณอาจจะคิดว่าความร่ำรวยเกี่ยวข้องกับตัวเลขในบัญชีใช่ไหมคะ แต่คนรวยรู้ว่าถ้าร่างกายพัง หรือจิตใจย่ำแย่ ทุกอย่างก็พังตาม พวกเขาลงทุนกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ดี โปรแกรมฟิตเนส หรือว่าการพักผ่อนที่ช่วยให้ร่างกายและสมองทำงานได้อย่างเต็มที่ คนรวยไม่ได้วิ่งหาความสำเร็จจนล้มป่วย พวกเขารู้ว่าสุขภาพที่ดีคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ข้อ สิบเจ็ด พวกเขามองการไกลมากกว่าแค่ตัวเอง คนรวยไม่ใช่คนที่คิดถึงแต่ตัวเอง แต่พวกเขามองถึงผลกระทบระยะยาวของสิ่งที่ทำ อย่างเช่นการสร้างธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคม การพัฒนาเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก หรือแม้กระทั่งการก่อตั้งมูลนิธิที่ช่วยคนรุ่นหลัง พวกเขารู้ว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงกว้าง จะทำให้ชื่อเสียงและก็ความมั่งคั่งของพวกเขายืนยาว ข้อ สิบแปด พวกเขาไม่แข่งขัน แต่สร้างสนามแข่งของตัวเอง แทนที่จะลงไปแข่งกับคนอื่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนะคะ คนรวยก็เลือกที่จะสร้างสนามแข่งใหม่ที่ตัวเองเป็นเจ้าของ ลองคิดถึงผู้ประกอบการที่สร้างสินค้าใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำ หรือว่าบริการที่ทำให้คนต้องหันมาสนใจ อย่างเช่นแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค คนรวยไม่ได้เล่นเกมที่คนอื่นกำหนดกติกา พวกเขาสร้างเกมขึ้นมาเอง แล้วทำให้คนอื่นต้องเข้ามาเล่นตามกติกาของพวกเขา ข้อ สิบเก้า พวกเขาคิดใหญ่ในทุกสิ่งที่ทำ สิ่งที่แตกต่างจากคนธรรมดากับคนรวยก็คือขอบเขตความคิด คนธรรมดาอาจจะมองหาแค่รายได้เพิ่ม ห้าพัน บาทต่อเดือน แต่คนรวยมองหาโอกาสที่จะเปลี่ยนรายได้จากหลักหมื่นเป็นหลักล้าน พวกเขาไม่กลัวที่จะฝันใหญ่ เพราะรู้ว่าถ้าไม่เริ่มคิดใหญ่ ทุกอย่างก็จะเล็กไปหมด และที่สำคัญก็คือพวกเขาลงมือทำทันที ไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ข้อ ยี่สิบ พวกเขาไม่หยุดเรียนรู้ ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นกระบวนการที่ต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คนรวยไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง แม้ว่าพวกเขาจะรวยแค่ไหนแล้วก็ตาม พวกเขาก็ยังคงค้นหาความรู้ใหม่ๆ เพื่ออัปเดตตัวเองให้ทันโลก เพราะพวกเขารู้ดีว่าการหยุดนิ่ง หมายถึงการถอยหลัง ข้อ ยี่สิบเอ็ด คนรวยคิดแบบระยะยาวในทุกการตัดสินใจ สิ่งที่ทำให้คนรวยแตกต่างจากคนทั่วไปก็คือการมองเกมในระยะยาว พวกเขาไม่สนใจแค่กำไรในวันนี้ แต่คิดถึงผลในสิ่งที่อาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนทันที แต่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลในอนาคต อย่างเช่น การลงทุนในเทคโนโลยีที่ยังไม่เป็นที่นิยม หรือว่าพัฒนาความรู้ที่อาจจะต้องใช้เวลาสร้างผลลัพธ์ ในขณะที่หลายคนมุ่งเน้นแค่เงินเดือนสิ้นเดือน คนรวยกลับสร้างแผนที่ส่งผลให้พวกเขารวยขึ้นตลอดชีวิต ข้อ ยี่สิบสอง พวกเขารู้ว่าความล้มเหลวเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกม สำหรับคนส่วนใหญ่นะคะ ความล้มเหลวคือจุดจบ แต่สำหรับคนรวยมันคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนใหม่ พวกเขามองความผิดพลาดว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเส้นทางสู่ความสำเร็จ พวกเขายอมรับว่าไม่ใช่ทุกธุรกิจหรือว่าการลงทุนจะไปได้สวย แต่ทุกครั้งที่ล้ม พวกเขาจะเรียนรู้ วิเคราะห์ และก็กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนรวยไม่กลัวที่จะเสี่ยง เพราะพวกเขารู้ว่าความล้มเหลวไม่เคยฆ่าคนที่ลุกขึ้นใหม่เสมอ ข้อ ยี่สิบสาม คนรวยลงทุนในคนมากกว่าทรัพย์สิน แม้ว่าทรัพย์สินจะสำคัญนะคะ แต่คนรวยเขารู้ว่าคนที่ใช่ คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด พวกเขาไม่ลังเลที่จะลงทุนในทีมงานที่เก่ง หรือว่าสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน พวกเขามองว่าการที่มีคนเก่งกว่าอยู่รอบตัว คือทางลัดสู่ความสำเร็จ แต่ในทางตรงกันข้าม คนทั่วไปมักจะมองว่าการลงทุนในคนอื่นเป็นความเสี่ยง แต่คนรวยรู้ดีว่าเครือข่ายและก็ทีมที่แข็งแกร่ง จะช่วยผลักดันพวกเขาให้ก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม ข้อ ยี่สิบสี่ พวกเขามองหาวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำสิ่งที่ยากที่สุด คนรวยเขาไม่ได้มองหาวิธีการทำงานหนักกว่าเดิม แต่พวกเขามองหาวิธีที่ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากเวลาและแรงที่ใช้ แต่วัดจากผลลัพธ์ที่ได้ พวกเขาใช้เทคโนโลยี จ้างที่ปรึกษา หรือว่าวางระบบอัตโนมัติเพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในขณะที่หลายคนยังจมอยู่กับงานเล็กๆ คนรวยกลับพยายามหาทางลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อเพิ่มมูลค่าในสิ่งที่ทำ ข้อ ยี่สิบห้า คนรวยเข้าใจว่าคุณค่าของตัวเองกำหนดอนาคต คุณรู้ไหมคะว่าทำไมคนรวยถึงดูมั่นใจ และก็กล้าตัดสินใจ เพราะพวกเขาเข้าใจคุณค่าของตัวเอง พวกเขารู้ว่าทักษะความรู้และก็ประสบการณ์ที่พวกเขาสะสมมานั้น มีมูลค่ามหาศาล คนรวยไม่เสียเวลาสงสัยตัวเองหรือว่ารอให้คนอื่นมายืนยันคุณค่า พวกเขาเชื่อในศักยภาพของตัวเอง และก็ไม่กลัวที่จะเรียกร้องสิ่งที่คู่ควร สิ่งที่คนทั่วไปมองข้ามคือความมั่นใจในตัวเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นกุญแจที่สำคัญสู่ความสำเร็จ คนรวยไม่ได้รอให้โอกาสมาหา แต่สร้างมันขึ้นมาจากความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ข้อ ยี่สิบหก คนรวยเชื่อในการสร้างกระแสมากกว่าแค่ทำตามกระแส ในโลกที่ทุกคนไล่ตามสิ่งที่มาแรง คนรวยกลับเลือกสร้างกระแสใหม่ๆที่ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้นำ พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาถึง แต่สร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น การพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการที่ยังไม่มีใครคิดถึง คุณอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมบางคนดูเหมือนกับว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลา ความจริงแล้วก็คือว่าพวกเขาวางแผน และก็สร้างสถานการณ์ให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของความสนใจ แล้วก็เปลี่ยนกระแสนั้นให้กลายเป็นความมั่งคั่ง ข้อ ยี่สิบเจ็ด พวกเขาใช้เงินสร้างเวลา สำหรับคนทั่วไป เวลาเท่ากับเงิน แต่สำหรับคนรวยเงินคือเครื่องมือในการซื้อเวลาเพิ่ม พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ อย่างเช่น งานบ้าน การเดินทางไกล หรือแม้แต่การต่อคิว แต่พวกเขาเลือกจ่ายเงินเพื่อให้ได้เวลากลับคืนมา และก็ใช้เวลานั้นไปกับการคิดแผนธุรกิจ หรือว่าพัฒนาทักษะใหม่ๆ นี่คือเหตุผลที่คนรวยดูเหมือนกับว่ามีเวลาเหลือเฟือ ทั้งๆที่พวกเขาทำสิ่งที่ใหญ่กว่าคนทั่วไปหลายเท่า ข้อ ยี่สิบแปด คนรวยเข้าใจความสำคัญของภาพลักษณ์นะคะ ในยุคที่ทุกอย่างหมุนรอบโซเชียลมีเดีย ภาพลักษณ์คือพลัง คนรวยรู้ว่าความประทับใจแรกคือสิ่งที่เปิดประตูสู่โอกาส พวกเขาไม่ใช่แค่แต่งตัวดีหรือว่าพูดจาฉะฉาน แต่พวกเขาสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่ทำให้คนอยากร่วมงานด้วย คุณอาจจะคิดว่าภาพลักษณ์ไม่ได้สำคัญ แต่ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ พวกเขารู้ดีว่าการสร้างตัวตนในสายตาคนอื่น คือการลงทุนในความสำเร็จของตัวเอง ข้อ ยี่สิบเก้า พวกเขาให้มากกว่ารับ คุณอาจจะคิดว่าคนรวยชอบเก็บเงินไว้กับตัวเอง แต่ความจริงตรงกันข้ามมาก คนรวยส่วนใหญ่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาบริจาคเงิน ซัพพอร์ต สนับสนุนมูลนิธิ และก็ช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆ การให้นี้ไม่ใช่แค่สร้างความดีต่อสังคม แต่ยังสร้างเครือข่าย และก็ความน่าเชื่อถือในระยะยาว การให้คือกลยุทธ์ที่ทรงพลัง เพราะยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ โลกก็จะยิ่งส่งคืนสิ่งดีๆกลับมาหาคุณมากเท่านั้น ข้อ สามสิบ พวกเขาไม่กลัวความแตกต่าง คนรวยไม่เคยพยายามที่จะเป็นเหมือนใคร แต่พวกเขากล้าที่จะคิดต่าง ทำต่าง และแม้ว่าจะดูแปลกในสายตาคนทั่วไป พวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการเดินตามเส้นทางของคนอื่น แต่เกิดจากการสร้างเส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครเคยเดิน ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่น อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับคนรวย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือการเลือกใช้ชีวิตที่แตกต่าง คุณเองก็มีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งและก็ความสำเร็จได้ เพียงแค่ต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนมุมมอง กล้าที่จะเรียนรู้ และก็ลงมือทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ อย่าลืมนะคะว่าคนรวยไม่ได้เป็นสิทธิพิเศษของใคร แต่เป็นผลลัพธ์ของการลงมือทำอย่างชาญฉลาด และคุณก็มีสิทธิ์ที่จะรวยถ้าคุณตัดสินใจว่าฉันอยากรวย